เล่าไปก็ฮาไป ญาญ่าขำแตก ภาพณเดชน์ปล่อยพุงแถมตบท้ายด้วยความจริงของซิกแพ็ค เปิดศักราชใหม่ด้วยข่าวใสๆอารมณ์ดีเมื่อมีพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะเดินถือไอศกรีมกินเพลินขณะเดินเล่นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใจกลางกรุงพร้อมเผยร่างกายบางส่วนที่แสนจะอวบอูมโดดเด่นจนหลายคนสงสัยว่านี่ใช่พระเอกช่อง3ตัวจริงหรือเปล่าอาจเป็นงานก๊อปเกรดเอก็ได้นะซึ่งอวัยวะส่วนนั้นคือพุงกะทิดีๆนี่เองที่ณเดชน์ไม่สามารถเขม่าเอาไว้ได้โดยหนุ่มแบรี่ได้ให้เครดิตคนถ่ายเอาไว้ว่าคือหวานใจสาวสวยนางเอกเบอร์หนึ่งญาญ่าสเปอร์บันนั่นเอง งานนี้ต้องถึงหูญาญ่าอย่างแน่นอนเธอจึงให้สัมภาษณ์เมื่อถูกนักข่าวถามถึงณเดชน์ภาพพุงหลามทำเอาญาญ่าออกอาการขำก่อนจะบอกว่า ต้องซูมดีๆค่ะถ้าซูมดีๆจะเห็นว่ายังมีซิกแพคอยู่ตรงนั้นแค่พุงใหญ่มากคือเขาเบ่งค่ะเขาจงใจค่ะวันนั้นมีหนูมีน้องๆของพี่ณเดชน์ค่ะแล้วเขากินเยอะมากเขากินเหมือนพายุไม่เคี้ยวเลยกลืนอย่างเดียวค่ะก็แซวเขาว่าพุงป่องแล้วเขาก็เลยเดินเบ่งพุงให้ทุกคนดูทำท่าเดินเท้าเอวแล้วบอกว่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยเขาจงใจแต่เขาก็กินเยอะด้วยจริงๆค่ะ